สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือน ยี่สิบสอง จังหวัดยังหนัก ฝนถล่มระวังอันตราย สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามีข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยามาแจ้งเตือน ซึ่งตอนนี้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในหลายภูมิภาค อากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรไปฟังได้ในคลิป ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือนฝนถล่ม ยี่สิบสอง จังหวัด ขอให้ประชาชนระวังอันตราย กรุงเทพตกหนักร้อยละสิบ เผยการสะสมของฝุ่นละอองลดลง เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคกลางยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยสำหรับลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทย ฝุ่นละอองขนาดเล็ก เนื่องจากในช่วงนี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้น ดังนั้นการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันจึงลดลง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ตามภาคต่างๆมีดังนี้ ภาคเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี สกลนคร และบึงกาฬ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยนาท กาญจนบุรี และสุพรรณบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา และปัตตานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากข่าวสดนะครับ และนี่ก็เป็นการแจ้งเตือนจากกรมอุตุเกี่ยวกับฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากภาวะของพายุฤดูร้อนที่ทำให้ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในหลายภูมิภาค ยังไงเดินทางด้วยความระมัดระวังรักษาสุขภาพให้แข็งแรงกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ